ชีวิตดีดีเปิดลิสต์นางเอกสาวขึ้นแท่นว่าที่สะใภ้หมื่นล้าน มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะคะ เพราะคู่นี้กว่าจะเปิดตัวกันได้ก็ทำเอาแฟนๆลุ้นอยู่นานสำหรับซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภากับหนุ่มไฮโซพก ประธานวงพรประภา เป็นพี่น้องกับไฮโซใน แฟนสาวแต้วนั่นเอง บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยทั้งหล่อรวยเก่ง ดีกรีเป็นถึงหนุ่มนักธุรกิจพันล้าน โดยมีชื่อเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่อยู่ถึง 6 บริษัทด้วยกัน เรียกว่าเหมาะสมเป็นคู่ซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเจ๋งๆมาต่อที่เจ้าแม่นาคีแต้วณฐพร ตั้งแต่เปิดตัวคบกับไฮโซหนุ่มในประไนพรประภา ก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้เห็นแฟนๆได้อย่างต่อเนื่องละจ้ะส่วนความรวยก็ไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะ เป็นถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามเอสแบรนด์จำกัด เป็นทายาทรุ่นที่ 3 สยามกลการอุตสาหกรรม บริษัทชั้นนำด้านอุตสาหกรรมรถยกและอะไหล่ของเมืองไทย และก็ยังเป็นบริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยกนิสสันนอกจากนี้ก็ยังมีธุรกิจโรงแรมสุดฮิปสยามแอทสยาม โรงแรมที่โดดเด่นด้านการออกแบบอีกด้วย บอกเลยว่าสาวแต้วเนี่ยเลือกคนไม่ผิดจริงๆ ส่วนคู่นี้กว่าจะฝ่าฟันเรื่องดราม่าจนเปิดตัวคบหาดูใจกันได้ก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์กับสาวแมทพิรณีและพ่อไม้ลูกหนึ่งอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ทายาทของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่อีกคนหนึ่งจ้ะ แถมปัจจุบันหนุ่มสงกรานต์ยังรับราชการตำรวจในสังกัดสำนักงานกำลังพล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรอีกด้วย เรียกว่าหล่อรวยครบเครื่องทำเอาสาวโสดพากันอิจฉาสาวแมทกันทั้งบ้านทั้งเมือง มาที่ว่าที่สะใภ้คนเล็กในบ้านของตระกูลเตชะณรงค์สำหรับนางเอกสาวมิ้นท์ชลิดา เรียกได้ว่าชีวิตดีดีทั้งงานและก็ทั้งความรักกันเลย ก็ว่าได้แหละนะ หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มภูผาเตชะณรงค์ก็ต้องบอกเลยว่าโปรไฟล์หนุ่มภูผาก็ไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงทายาทคนสุดท้องอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ซึ่งหลายคนก็ยังแอบลุ้นว่าเมื่อไหร่จะได้ยินข่าวดีจากปากของคู่นี้สักที เพราะเพื่อนแต่งงานแซงสาวมิ้นกันไปหมดเรียบร้อยแล้ว มาปิดท้ายที่นางเอกสาวหน้าหวานออมสุชา กับแฟนหนุ่มแอมพิธาน องค์โคสิทธิ์ที่ตอนนี้ความสุดแสนจะแฮปปี้ดูได้จากมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นอยู่ตลอด ส่วนโปรไฟล์ของหนุ่มแอมก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะเจ้าตัวเป็นถึงผู้บริหารดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการของบริษัท ACE Electronics จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและส่งออกแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นู้น นอกจากนี้แอมก็ยังรั้งตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท The Face Shop ประเทศไทย และทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารฟาสต์ฟู้ดอีกด้วย เชื่อว่าอีกไม่นาน ทั้งคู่น่าจะมีข่าวดีแน่นอนละจ้า